One, two, three.
นี่ครับ โอ้ยเส้นเบลอเลยครับยังรอ นี่กำลังเปลี่ยนเส้นอื่นอยู่ครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ใส่ล้อนะครับฮันกุ๊กสองสองห้าเจ็ดสิบสิบห้าครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับ ว่าขอบประตูตรงเนี้ย มันจะติดหรือเปล่าครับ ดูครับ แหว โอ้โห โอ้ยเฉียดฉิว เหลือ เหลือเท่าไหร่ เหลือไม่ถึงมิลครับ โอ้โหโชคดีสุดๆเลยจะได้ไม่ต้องไปทำประตู อืม หล่อเลยครับ อันนี้ก็กำลังใส่เอ่อฝาคาลิปเปอร์หน้า ครับ อ้าวติดแล้วครับ เดี๋ยวแก้ไขสักหน่อย
ไปดูติดตรงไหนไหนลองดู
ครับ ลุ้นกันว่าจะเต็มซุ้มไหมครับรอดู ครับหมอแอบลงแล้วครับ ยุบไหม ยุบไหม เฮ้ยเต็มพอดี ถ้านั่งไปก็จะเต็มซุ้มพอดี เออไม่ต้องยกแล้วครับ ตอนนี้ก็ใส่ล้อเสร็จแล้วนะครับกำลัง ถอยไปตั้งศูนย์ โอ้โห ใส่คิ้วอีกสักหน่อย ขึ้นแท่นตั้งศูนย์ครับเดี๋ยวยาง ผมเอา ไปซื้อปากกาเขียนยางขอบขาวครับเพราะว่ายางฮันกุ๊กเบอร์นี้มัน ไม่มีขอบขาวให้ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ อี พี ที่สาม ว่าจะทำอะไรเพิ่มบ้างครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปเขียนขอบยาง สองสองห้าเจ็ดสิบสิบห้า ฮันกุ๊ก ไดนาโปร เอ ที สวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไป ดูความแห้งครับความแห้ง อยากใหญ่ขึ้น เปิดจัด แห้งมาก เปิดเปิดอยากใหญ่ขึ้น ผมก็ซื้อของแต่งรถ <laughs> ที่ ดี ไอ วาย นะครับ จะมาใส่รถเล่นๆนะครับ รถผมไม่ได้ ไม่ใช่สี่คูณสี่นะครับ แต่ติด ติดไว้เล่นๆนะครับ ถ้าเพื่อนถามก็บอกว่าติดไว้โกโก้ให้คนโง่มันถามนะ <laughs> อันนี้คือเล่นกับเพื่อนนะครับ อันนี้จะช่วยให้เรามองเห็นพื้นไอ้นี่ได้นะครับ ดี ไอ วาย ครับ มองเห็นล้อหน้า มองเห็นล้อหน้าเรา ตอนที่เราจอดนะครับ ไอ้กระจกเล็กๆเนี่ยนะครับ เออ ก็ช่วยได้นะครับ เพราะเราจอดจะได้แนบสนิท เพราะถ้าเกิดว่าเรามองจากคนขับเราจะเห็นแต่ล้อหลัง เออ มันก็ดีนะครับ ดี ไอ วาย มีหลายทรงทั้งกลมทั้งเหลี่ยม อืม โอเค นี่ครับ ผมก็มาล้างรถกลางคืนเป็นครั้งแรก ดูครับ เห่อจัดครับ เปลี่ยนยาง มาใหม่ล้างโหขี้ไคลออกเยอะเลย ดูหล่อขึ้นเลยครับ นี่ เดี๋ยวไปรีวิวกันอีก ต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ กดติดตามนะครับ ผมจะทำอะไรเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเอากันชน ไปทำครับ เดี๋ยวเพื่อน modify ให้ครับ ไม่ต้องทิ้ง ไม่ต้องซื้อของใหม่ครับ จัดให้ดูล้อ นี่โลโก้ลุยบ้าล่ะ คิดได้ยังไงเนี่ยไว้ตรงเนี้ย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ รถตู้สาย adventure ครับ นี่ครับรถผม ตอนนี้รถผมมันเป็นตัวขับสองนะครับ เมื่อคืนล้าง โอ้โห บ้าบอมาก ล้างยันตีสอง เดี๋ยวผมจะทำคันนี้ให้มันเป็นโฟร์วินนะครับ ทำโดยใช้อุปกรณ์ จากร้าน ดี ไอ วาย ครับ นี่ครับ <laughs> แค่นี้เราก็เป็น โฟร์ wheel drive แล้วครับ นี่เป็นไงอ่าไม่ต้องไปทำพงทำเพลา ซื้อมาสามสี่ชุดนะครับ อยู่ในรถ นี่อุปกรณ์ ดี ไอ วาย โฟร์ wheel drive อืม เป็นไงอ่ะ <laughs> ของแต่งวันนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูของแต่งอย่างอื่นต่อ
One, two, three.